ชาโลม ขอสันติสุขจากองค์พระเจ้า พระบิดา พระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ จะยังคงดำรงในชีวิตของเราในทุกๆวัน ขอสวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ ยินดีต้อนรับสู่พระคำวันต่อวัน เราจะเริ่มต้นทุกเช้าวันใหม่ด้วยพระวจนะของพระเจ้า รับกำลังแล้วก็ ดำเนินชีวิตด้วยความชื่นชมยินดีไปกับพระเจ้าของเรา ขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเช้าวันนี้ที่เรายังคงอยู่ เราก็ได้ยังคงเริ่มต้นในทุกๆเช้าวันใหม่ด้วยพระวจนะด้วยพระคำ ที่มาจากพระเจ้าในทุกๆวัน วันนี้ เราเดินทางมาถึงพระธรรม2ทิโมธี ซึ่งพระธรรม2ทิโมธีครับเป็นพระวจนะของพระเจ้าที่ พระเจ้าได้ดลใจให้ อาจารย์เปาโลนะครับได้เขียนจดหมาย ฉบับที่2ไปถึง ลูกเลี้ยง ในความเชื่อนะครับของอาจารย์เปาโลนั่นคือทิโมธีนั่นเองนะครับ ท่านทิโมธี รับใช้พระเจ้าอยู่ที่คริสตจักรเมืองเอเฟซัส อาจารย์เปาโลยังคงเดินทางต่อๆไปนะครับตามที่ต่างๆ จนกระทั่งอาจารย์เปาโลถูกจับ และท่านต้องติดคุก เหตุด้วยเรื่องการประกาศข่าวประเสริฐ พี่น้องครับ พี่น้องเคยท้อแท้สิ้นหวัง หมดแรง หมดกำลัง เบื่อหน่าย ไม่อยากทำอะไรเลย เคยมีความรู้สึกแบบนี้ในชีวิตของพี่น้องหรือไม่ ข้าพเจ้าเชื่อว่า เราทุกคนอาจจะต้องเจอสถานการณ์แบบนี้ไม่วันใดก็วันหนึ่งเช่นเดียวกัน พี่น้องครับ เรารู้จักอาจารย์เปาโลในชีวิตของพี่น้องหรือไม่ เรารู้จักอาจารย์เปาโล มานานแล้วนะครับเราได้เห็นถึงจดหมายของท่านในหลายฉบับที่เขียนขึ้นแล้วก็ได้ส่งไปในคริสตจักรต่างๆเพื่อที่จะเป็นการหนุนน้ำใจท้าทายเตือนสติและก็ให้กำลังใจ พระธรรม2ทิโมธีได้ถูกเขียนขึ้นในขณะที่ท่านอาจารย์เปาโลยังคงอยู่ที่ คุกนะครับ อาจารย์เปาโลถูกจับติดคุก อย่างที่บอกเมื่อกี้ ด้วยเหตุว่าท่านได้ประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์หรือ เรื่องเกี่ยวกับ พระเมสสิยาที่เราเคยได้ยินกันมา เมื่อถึงพระธรรม2ทิโมธีนะครับ ในบทที่1เกิดเหตุการณ์มากมายที่อาจารย์เปาโลได้มีโอกาสเขียนไปถึง ทิโมธีที่เมืองเอเฟซัสนะครับ ข้าพเจ้าจะอ่านบางข้อบางตอนให้พี่น้องได้ฟังนะครับ2ทิโมธีบทที่1ข้อที่7บอกว่า เพราะว่าพระเจ้า มิได้ทรงประทานจิตที่ขลาดกลัวให้เรา แต่ได้ทรงประทานจิตที่กอบด้วยฤทธิ์ความรักและการบังคับตนให้แก่เรา ข้อที่12ครับ เพราะเหตุนั้น เองข้าพเจ้าจึงได้อดทน ทุกข์ยากลำบากเช่นนี้ ถึงกระนั้นข้าพเจ้าก็ไม่ละอาย เพราะว่าข้าพเจ้ารู้จักพระองค์ที่ข้าพเจ้าได้ทรงเชื่อได้เชื่อและข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าพระองค์ทรงสามารถรักษาซึ่งข้าพเจ้าได้มอบไว้กับพระองค์จนถึงวันพิพากษาได้ ในบทที่1นะครับก็เป็นบทนำแล้วก็ได้ทักทายไปยังทิโมธีแล้วบอกว่าสบายดีไหมทักทายตามภาษา วิธีการเขียนจดหมายของอาจารย์เปาโลนะครับ ถึงแม้จะเป็นถ้อยคำที่มาจากอาจารย์เปาโลแต่ว่าถ้อยคำเหล่านี้พระเจ้าได้ดลใจให้ท่านได้เขียนเพื่อที่จะไปหนุนใจทิโมธีแล้วก็เป็นการเตือนสติมาถึงเราในวันนี้ พี่น้องครับข้าพเจ้าได้ถามทิ้งท้ายไปแล้วว่า เราเคยหมดแรงท้อแท้สิ้นหวัง หรือ พอเราทำอะไรบางอย่างไปถึงจุดจุดหนึ่งนะครับเรารู้สึกว่าเราทำอะไรอยู่ครับ เรามาทำอะไรที่นี่หรือ มันจะเป็นประโยชน์อะไรหรือเปล่าจนทำให้ ความรู้สึกจนทำให้จิตใจจิตวิญญาณรู้สึกห่อเหี่ยวแล้วก็ท้อถอยไปพี่น้องครับข้าพเจ้าได้ฟังคำพยาน ของบรรดาผู้รับใช้พระเจ้าที่เป็นมิชชันนารีจากเมืองนอกที่เดินทางมาที่เมืองไทยนะครับ ได้อ่านหนังสือหลายๆเล่มที่เกี่ยวกับวรรณกรรมคริสเตียนพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความมืดมิดหรือความท้อแท้ความสิ้นหวังในบางครั้งของชีวิตพี่น้องครับที่ผมพูดเรื่องนี้ขึ้นมาก็เป็นเหตุการณ์เดียวกันครับอาจารย์เปาโลถึงแม้ท่านจะดูเข้มแข็งอาจารย์เปาโลถึงแม้ท่านจะรู้สึกว่าท่านรู้สึก ท่านมีกำลังมากเลยนะท่านจะเผชิญทุกอย่างได้ด้วยนะด้วยคำที่ท่านได้เขียน ในจดหมายลงไปข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ส่งเสริมกำลังข้าพเจ้าหรือใดๆที่ท่านได้เขียนลงไปสะท้อนถึงความมั่นคงมั่นใจของท่าน แต่ขณะเดียวกันพี่น้องที่รักครับ อาจารย์เปาโลก็ยังคงเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง นะครับ ตอนท้ายๆข้อที่1ท่านก็ทราบว่าคนทั้งปวงที่อยู่ในแคว้นเอเชียนั้น ต่างก็ผละไปจากข้าพเจ้าหมด ผละ ละทิ้งอาจารย์เปาโลไปทั้งหมดเลย เราทำงานด้วยกันร่วมรับใช้ด้วยกันบุกเบิกคริสตจักรด้วยกันแต่แล้ววันหนึ่งอาจารย์เปาโลถูกเพื่อนเพื่อนผู้รับใช้เพื่อนเพื่อนทีมงานอยู่นั้นผละหรือว่าหนีอาจารย์เปาโลไป สาเหตุเพราะอะไรรู้ไหมครับ คนเหล่านั้นเริ่มสงสัยอาจารย์เปาโลครับพี่น้องครับ เฮ้ยสรุปแล้วอาจารย์เปาโลนี่เป็นอัครทูตจริงหรือเปล่าอ่ะ อาจารย์เปาโลมีสิทธิอำนาจจริงหรือเปล่าเพราะอะไรครับทำไมอาจารย์เปาโลถึงถูกจับติดคุกบ่อยเหลือเกิน ไปที่ไหนอาจารย์เปาโลถึงถูกคนตามทำร้าย ตามไปทำสิ่งที่ไม่ดีไม่ร้ายกับอาจารย์เปาโลบ่อยเหลือเกินอาจารย์เปาโลถูกเอาหินเขวี้ยงอะครับอาจารย์เปาโลถูก จับติดคุกถูกทำหลายๆอย่าง คนในเวลานั้นนะครับทีมงานหรือผู้เชื่อหลายคนก็รู้สึกสงสัยว่าเฮ้ยสรุปอาจารย์เปาโลนี่เป็น อัครทูตจริงหรอ อาจารย์เปาโล สามารถทำการอัศจรรย์ที่พระเยซูคริสต์ทำได้จริงไหมหรืออะไรใดๆนะครับก็เกิดขึ้นเป็นคำถามในความรู้สึกของเขา จนทำให้ผู้คนมากมายเริ่มผละแล้วก็ละทิ้ง อาจารย์เปาโลไปนั่นเอง ขณะเดียวกันอาจารย์เปาโลตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับอยู่ที่เรือนจำอยู่ที่คุก สถานการณ์ต่างๆในเวลานั้นผมรู้สึกว่าคงไม่ได้เป็นสถานการณ์ที่เราฮาเลลูยานมัสการพระเจ้าได้ หรือถึงแม้อาจารย์เปาโลจะมีความต้องใช้คำว่าคิดบวกครับ positive thinking แต่ว่า ท่านเจอหลายต่อหลายครั้งหลายต่อหลายเหตุการณ์ มันก็เข้าใจท่านได้ว่า มันไม่ง่ายที่จะเผชิญเรื่องราวต่างๆได้ นะครับเบื้องหลังบอกว่าอาจจะอยู่ในเรือนจำหรืออาจจะออกมาแล้วก็ตามนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือสถานการณ์ตอนนี้อาจารย์เปาโลรู้สึกภาษาอังกฤษใช้คำว่าเริ่ม fail แล้วครับ พี่น้องครับ ไม่ใช่แค่ท่าน fail นะ เมื่อเราดูต่อไปคำกำชับหนุนใจของอาจารย์เปาโลที่ไปถึงทิโมธีตัวทิโมธีก็ได้รับผลกระทบด้วย เมื่อท่านไปอยู่ในคริสตจักรเอเฟซัสที่เป็นคริสตจักรที่มีผู้เชื่อแล้วก็มีปัญหามากมายแหละและท่านเป็นผู้รับใช้หนุ่ม นะครับอายุบอกว่า30ไม่เกิน35เนี่ย พอไปเจอวิกฤตไปเจอปัญหาต่างๆมากมายท่านก็รู้สึกบางครั้งด้วยความเป็นมนุษย์ ก็แก้ไขปัญหาไม่ได้ผมเชื่อมันต้องมีครับ ทำให้เมื่อเรื่องที่1เรื่องที่2เรื่องที่3เรื่องที่4ถาโถมเข้ามา ผมเชื่อนะ บางครั้งท่านอาจารย์เปาโลก็ดีหรือทิโมธีก็ดีบางทีท่านเหล่านี้อาจจะคิดถึงวันวานที่ยังหวานอยู่ใช่ไหมครับ อาจารย์เปาโลเคยเป็นคนที่มีตำแหน่งสูง อาจารย์เปาโลเคยมีลูกน้องติดตาม อาจารย์เปาโลเคยเป็นคนที่มีเงินเดือนที่สูง วันนี้อาจารย์เปาโลไม่มีเงินเดือนครับพี่น้องครับ วันนี้อาจารย์เปาโลต้องรับใช้ไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้จะต้องเผชิญกับอะไร ทิโมธี ไม่รู้เลยว่าด้วยวัยหนุ่มของเขาคิดถึงเรื่องครอบครัวไหม เพื่อนๆที่เติบโตมาด้วยกันไม่รู้มีหน้าที่การงานที่ดีมากน้อยแค่ไหน ทั้งทิโมธีทั้งอาจารย์เปาโลหรือแม้กระทั่งข้าพเจ้าหรือพี่น้องผู้รับใช้ที่โบสถ์หรือแม้กระทั่งพี่น้องบางทีเราอาจจะอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ด้วยก็ได้ เราไม่รู้เราทุ่มเทรับใช้พระเจ้าคำถามครับเพื่ออะไร เราไม่รู้จริงๆเลยว่าพระเยซูคริสต์ การันตีเรื่องการใช้ชีวิตของเราอย่างไร พระเจ้าบอกว่าจงเชื่ออธิษฐานวิงวอนแก่พระเจ้าแต่ด้วยความเป็นมนุษย์พอเห็นวันพรุ่งนี้เนี่ยอย่างที่บอกข้าพเจ้าเคยยกตัวอย่างนะครับข้าพเจ้าต้องจ่ายค่ารถผมต้องจ่ายค่านู่นพี่น้องต้องจ่ายค่านี้สุดท้ายพระเจ้าค่ะมันจะเป็นไปได้จริงเหรอบางทีคำถามนี้ก็เกิดขึ้นกับพี่น้องเกิดขึ้นกับข้าพเจ้า พี่น้องที่รักครับความรู้สึกนี้ก่อตัวขึ้นทำให้อาจารย์เปาโลและทิโมธีบางครั้งต้องบอกว่าท้อแท้และสิ้นหวังอยากจะบอกในวันนี้นะครับผ่านพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าท้อได้ครับ เราเป็นมนุษย์เราท้อได้ครับ แต่สิ่งสำคัญพระเจ้าบอกกับเราว่า แต่ว่าเราต้องห้ามถอยเราต้องห้ามละทิ้งบทบาทและหน้าที่หรือภาระที่พระเจ้าทรงมอบให้เพราะเราถวายตัวเพื่อที่จะเป็นภาชนะของพระเจ้า พี่น้องที่รักครับ ข้าพเจ้าขออนุญาตหนุนใจสั้นๆผ่านพระวจนะของพระเจ้าว่าเราเห็นวิธีแล้วกันนะครับที่อาจารย์เปาโลสามารถเผชิญสามารถ ยืนหยัดจนกระทั่งท่านถูกประหารชีวิตในที่สุดได้อย่างไร สิ่งที่ข้าพเจ้าเห็นนะครับ สิ่งแรกที่เราได้เห็นจากชีวิตของอาจารย์เปาโลและก็ได้หนุนใจทิโมธีก็คือ ให้สายตาของท่านให้สายตาของอาจารย์เปาโลสายตาของทิโมธีสายตาของเราทุกคนจดจ้องอยู่ที่พระเยซูคริสต์ โฟกัส เพ่งเล็ง อยู่ที่พระเยซูคริสต์ อยู่ที่พระเจ้า เราได้เห็นถึงการอธิษฐานทุกครั้งที่อาจารย์เปาโล พูดถึง ความรู้สึกทัศนคติของอาจารย์เปาโลทุกอย่างจะ flow back ไปที่ พระเยซูคริสต์เสมอ อาจารย์เปาโล ยึดมั่น แล้วให้ความสำคัญแล้วก็เอาเรื่องเกี่ยวกับข่าวประเสริฐ เป็นแรงบันดาลใจของท่าน อาจารย์เปาโล ระลึกถึงหน้าที่ ที่เขาบอกตัวเองว่าเขาคืออัครทูตและท่านต้องยืนหยัดในหน้าที่ ที่เขาเคยพูดไว้เสมอ3อย่างที่ข้าพเจ้าเห็นจากอาจารย์เปาโล1ครับท่านโฟกัสทุกเรื่องราวกลับไปที่พระเยซูคริสต์ครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะเกิดความท้อแท้ข้อที่12บอกชัดเจนเลยบอกว่าไม่ว่าจะเกิดความท้อแท้หรือเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นต่างๆข้าพเจ้าไม่ละอาย ข้าพเจ้าไม่รู้สึกท้อแท้หรือสิ้นหวังในเวลาที่ข้าพเจ้าคิดถึงพระเยซูคริสต์ ก็อาจจะคิดถึงวันที่พระเยซูคริสต์ถูกตรึงวันที่พระเยซูคริสต์ถูกทรมานหรือวันที่พระเยซูคริสต์ทรงเสด็จมาพิพากษา อาจารย์เปาโลยังคงคิดถึง ข่าวประเสริฐที่จำเป็นจะต้องไปให้ผู้ที่หลายๆคนยังไม่ได้รู้จักพระเยซูคริสต์ ท่านคิดถึงเรื่องนี้ครับ ทำให้ท่านมีกำลังใจและท่าน คิดถึงบทบาทและหน้าที่ที่ท่านพูดเสมอว่าท่านคือผู้รับใช้ของพระเจ้าพี่น้องครับวันนี้อยากจะท้าทายพี่น้องแล้วให้กำลังใจผ่านพระวจนะของพระเจ้าว่าวันนี้ไม่ว่าพี่น้องจะเกิดวิกฤตปัญหาความสุขความทุกข์ใดๆหรือพี่น้องอาจจะเกิดความท้อแท้สิ้นหวังในบางครั้งนะครับ flow back กลับมาโฟกัส อยู่ที่อะไรวันนี้ ขอให้ทุกท่านกลับมาโฟกัสอยู่ที่พระเยซูคริสต์เหมือนที่อาจารย์เปาโลและอาจารย์เปาโลได้หนุนใจให้ทิโมธีทำ นะครับจะเกิดปัญหา วิกฤตมากมาย มองที่พระเยซูคริสต์ พี่น้องครับ คิดถึงข่าวประเสริฐคิดถึงหน้าที่ของเราหน้าที่ของการเป็นผู้เชื่อหนึ่งนะครับก็คือเป็นเกลือและแสงสว่างในโลกนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากถ้าเรา โฟกัสอยู่ที่พระเยซูคริสต์พี่น้องครับ ข้าพเจ้าเชื่อว่าเราอาจจะท้อแท้และสิ้นหวังบ้างบางครั้งข้าพเจ้าก็เป็นนะครับมีหลายๆปัญหาที่ทำให้เรารู้สึกว่าทุกๆอย่างมันดูมืดมนใช่ไหมครับ แต่ว่าสิ่งที่อาจารย์เปาโลทำเมื่อท่านโฟกัสเมื่อท่านคิดถึงข่าวประเสริฐและเมื่อท่านคิดถึงหน้าที่ของท่านทำให้ท่านมีใจอดทนนะครับ ทำให้ท่านมีใจอดทนทำให้ท่านสามารถยืนหยัดไม่ละอายที่จะยืนหยัดพูดเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ไม่ละอายที่จะเผชิญเรื่องราวต่างๆไม่ละอายต่อคำดูถูกของเพื่อนๆไม่ละอายต่อคำ เขาเรียกอะไรครับบูลลี่แล้วกันเนาะเฮ้ยเปาโลเธอเป็นเคยมีตำแหน่งสูงทิโมธีเธอเป็นวัยรุ่นเธอไปทำอะไรเรื่องพระเยซูไม่เห็นมีเงินเดือนไม่เห็นมีเงินซื้อรถไม่เห็นทำอะไรได้เลยบางคนอาจจะดูถูกเช่นนั้นกับอาจารย์เปาโลด้วยแต่ท่านเกิดความอดทนและท่านเกิดความมั่นใจและท่านก็มีความหวังในพระเยซูคริสต์พี่น้องครับมีเหมืองแร่อยู่เหมืองหนึ่งครับ บริษัทแรกได้สัมปทาน แล้วก็ได้ขุดเหมืองเนี้ย เป็นเวลาหลายปี แล้วก็ได้ทองไปในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าพอขุดไปขุดมาขุดไปขุดมาเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่คุ้มละ มันไม่คุ้มที่จะขุดต่อเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันลงทุนไปเยอะเราไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้ มันจะเจอไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขุดลึกไปใต้ดินประมาณกิโลหนึ่งนะครับ จนสุดท้ายบริษัทนี้รู้สึกว่าไม่ไหวละก็เลยขายสัมปทานต่อให้กับบริษัท B แล้วกันนะครับเพื่อให้เข้าใจง่าย พอขายไปให้บริษัท B บริษัท B ก็ สัมปทานก็อาจจะบวกลบคูณหารเราน่าจะคุ้มไม่คุ้มอะไรก็ลองพอทำไปนะครับ พอได้สัมปทานมานะครับ ไม่นานแล้วกันใช้คำว่าไม่นานแล้วกันอาจจะอาทิตย์นึงหรืออาจจะเดือนนึงเราไม่ทราบนะครับ เมื่อเขาขุดลงไปขุดลงไปขุดลงไปเขาไปเจอทองที่เป็นแบบ ขุมทรัพย์มหาศาลมากนะครับ แล้วเขาก็สามารถเอาไปนำไปขายแล้วกลายเป็นร่ำรวยพี่น้องคิดถึงบริษัทแรกสิ เขาลงทุนมาเป็นปีเป็นแรมปีแต่ว่าพอจะถึง เป้าหมายสูงสุดแล้วนะแต่เขาท้อแท้แล้วก็ทิ้งไปแล้วก็ส่งมอบ สมบัติเหมือนส่งมอบสมบัตินี้ให้กับอีกบริษัทหนึ่งพี่น้องครับสิ่งที่จะบอกและหนุนใจในวันนี้ก็คือว่า ในโลกของเราเราดูเหมือนอะไรหลายๆอย่างไม่มั่นคงในความรู้สึกของมนุษย์นะครับแต่ว่าขอให้ท่านมั่นใจในพระเยซูคริสต์โฟกัสอยู่ที่พระเยซูคริสต์ในทุกสิ่งที่เราทำเนาะให้เรารู้สึกว่าข่าวประเสริฐเป็นสิ่งสำคัญมากหน้าที่ของเราในการแชร์เรื่องราวของพระเยซูคริสต์เราก็รักษาบทบาทของเราให้ดีที่สุดขอพระเจ้าทรงเป็นกำลังนะครับแล้วก็ขอพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ประทานการช่วยเหลือมายังพี่น้องในทุกๆเรื่องเราอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาที่รักขอบคุณอีกครั้งสำหรับเช้าวันนี้แล้วก็ขอบคุณที่เรารู้ว่าพระองค์นั้นมีพระประสงค์ที่ดีในชีวิตของเรา เราทั้งหลายเป็นมนุษย์พระเจ้าเขาเราอ่อนแอและหลายครั้งเรารู้สึกว่าเราเฟลเราท้อแท้เราสิ้นหวังเรามองไม่เห็นวันข้างหน้าว่ามันจะสวยหรูมันจะเป็นสิ่งที่งดงามหรือมันจะเป็นวันที่แย่ แต่พระบิดาที่รักขอให้เรามีสายตามีความคิดมีจิตใจที่โฟกัสอยู่ที่พระเยซูคริสต์เพื่อที่เราจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะได้รู้ว่านั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าเป็นผู้ประทานให้กับเราไม่ใช่เราทำด้วยความสามารถความเก่งหรือว่าของประทานที่เรามีเท่านั้นพระเจ้าค่ะให้เรานึกถึงหน้าที่ของเราในการเป็นผู้ประกาศข่าวที่ดีให้เราเป็นผู้ที่เป็นทูตสวรรค์ของพระเจ้าให้เราคิดถึงหน้าที่และบทบาทที่พระเจ้าให้กับเราบางท่านเป็นคนที่มีตำแหน่งสูงบางท่านเป็นผู้รับใช้พระเจ้าบางท่านเป็นเจ้าของกิจการบางท่านอาจจะเป็นตำแหน่งที่เล็กน้อยแต่นั่นคือบทบาทและหน้าที่ที่พระเจ้าให้กับเราให้เราสัตย์ซื่อแล้วก็สามารถยืนหยัดในหน้าที่ที่พระองค์ประทานให้กับเราอย่างดีเลิศและเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ขอการช่วยเหลือการทรงสถิตของพระองค์จะทรงนำเราตลอดวันนี้ด้วยอธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับขอบคุณมากสวัสดีครับ